สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับภาษาฝรั่งเศสที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ การเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ เพื่อสะสมคำศัพท์ เพื่อที่เราจะสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะเสนอเกี่ยวกับการที่เราจะไปขึ้นรางวัล เมื่อที่เราขูดลอตเตอรี่ขูดหรือว่าหวยขูดแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นใบใหม่ แล้วก็อย่างให้ดูที่เป็นที่เราขูดไปแล้ว แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่าจะมีลักษณะนี้อยู่เป็นเหมือนบาร์โค้ดของเขา เราก็ไปที่ร้านหรือว่าจุดขาย เพื่อที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบว่าเราได้รางวัล เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลของเราโดยการขูดตรงนี้ออกนะครับ ลักษณะขูดตรงนี้ออกก็จะเป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ จะยิงเข้าเครื่อง แล้วก็จะมีใบลักษณะนี้ออกมา อันนี้เป็นลอตเตอรี่ของฝั่งสวิสโคมองนะครับสวิสฝั่งประเทศสวิสที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็เราไปที่ร้านเรายื่นใบนี้ให้ดู พูดง่ายๆก็เหมือนว่า ทักทายเจ้าของร้านก่อนบอก bonjour แล้วก็ยื่นลอตเตอรี่อันนี้ให้ดู หวยขูดอันนี้ให้ไป แล้วก็อาจจะบอกว่า s'il vous plaît ก็คือเหมือนว่ากรุณาด้วยนะครับ เขาก็จะเข้าใจว่าเรามาตรวจรางวัล ก็ถ้าเราถูกรางวัลก็จะมีใบลักษณะสีขาวขอบส้มๆนี้ออกมานะครับ ก็คือว่าจะขึ้นว่า quittance de gain เราจะมาดูคำศัพท์สำหรับวันนี้เลยนะครับ ก็อย่างคำแรกนะครับ paiement des gagnes ก็คือว่าการจ่ายรางวัลนะครับ verbe ที่ใช้ก็คือว่าเป็น verbe payer คือการจ่าย เรามีคำศัพท์อะไรบ้างสำหรับ verbe payer นะครับ payer une amende ก็คือ une amende ก็คือการจ่ายค่าปรับนะครับ หรือว่า payer la facture facture นะครับ ก็คือเป็นพวกใบเสร็จทุกอย่าง การจ่ายบิลทั้งหลาย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ใบเสร็จทุกอย่าง เราจะเรียกว่า facture นะครับ แล้วเราจะไปขึ้นรางวัลลอตเตอรี่ได้ที่ไหน ก็คือว่าไปขึ้นที่ les points de vente les points point แปลว่าจุด de vente แปลว่าขายนะครับ จุดที่เขาขายนะครับ ขายบุหรี่ ขายลอตเตอรี่ ขายสแตมป์แล้วก็เวลาเราเอาไปตรวจปุ๊บ เขาจะให้คำนี้มา ให้ใบนี้มา เขียนตรงนี้นะครับ ผมมาเขียนไว้ตรงนี้ก็คือว่า จะเป็น quittance de gain ก็คือว่าเราจะได้เท่าไหร่ la quittance นะครับ la quittance แปลว่าใบเสร็จรับเงิน หรือว่าจะเรียกอย่างคำว่า le reçu ใบเสร็จเหมือนกัน การ le gain แปลว่า รางวัลนะครับ สิ่งที่ได้รับ ในใบนี้ก็คือว่า quittance de gain ก็คือว่าเราจะได้รางวัลเท่าไหร่มีมาดูคำนี้นะครับ montant le montant du gain อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเขียนไว้ให้แล้วก็คือ le montant แปลว่าจำนวนนะครับจำนวนที่เราจะได้รับ le montant du gain นะครับเราก็กลับมาดูตรงนี้นะครับ le montant du gain ก็คืออันนี้จะได้ ยี่สิบ ฟรังนะครับ เขาก็จะให้ดูว่าเราจะได้นี้นะ แล้วเราก็จะได้เงิน ยี่สิบ ฟรัง มาดูอันนี้นะครับ montant du gain เหมือนกัน อันนี้ก็คือ เราได้รับรางวัลเท่าไหร่ montant du gain หนึ่งร้อย ฟรัง ก็จะได้รางวัล หนึ่งร้อย ฟรังนะครับ อันนี้เป็น montant du gain เหมือนกัน quittance ก็คืออันนี้เป็น ห้า ฟรัง la quittance de gain montant de gain เจ็ด ฟรังนะครับ อันนี้เราก็จะได้เงิน เจ็ด ฟรัง อันนี้ก็จะได้ สอง ฟรังนะครับ ส่วนอันนี้เป็น EuroMillions นะครับ ก็คือเป็นสำหรับลอตเตอรี่ของทั่วยุโรปนะครับ มีหมายเลขอะไรบ้างที่เราถูก แล้วก็ไปตรวจลักษณะเดียวกันยื่นให้เขา อันนี้ก็คือจะได้มา สิบเจ็ด ฟรัง แล้วก็ สิบ ซองตีมนะครับ สิบ สตางค์ ส่วนอันนี้ถ้าเราไปแล้วเราไม่ถูก แต่เราเพื่อไปเช็คเพื่อความแน่ใจ เขาก็จะขึ้นมาว่า billet non gagnant le billet นะครับ แปลว่าใบเงินหรือคูปอง ก็คือใบอันนี้หรือว่าใบ หวยใบลอตเตอรี่ที่เราไปตรวจ non gagnant แปลว่า ไม่ได้รางวัลนะครับ ก็คือเราไปตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งแล้ว พอไม่ได้รางวัลไม่ถูกต้องเขาก็จะให้ใบเสร็จ นี้มา เนี่ยนะครับที่ผมเขียนไว้ billet non gagnant ก็คือใบที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ อย่าลืมตรวจสอบให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาใบไปตรวจเราจะดูว่าเราได้เงินเท่าไหร่ อย่าลืมดู montant พอเรารับเงินมาก็ธรรมดานะครับ Merci madame Merci monsieur แล้วก็บอกโอครัวเขาไป เก็บเงินเข้ากระเป๋านับเงินให้ถูกต้อง ขอบคุณนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันสำหรับการเรียนภาษาฝรั่งเศส ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ